กี่คนที่กลายเป็นบุตรชายของนักบุญแห่งสงคราม กวนอู ไม่ถึง3 นาทีก็พบด้วยความตกใจว่า พ่อของข้าถูกลู่เมิ่งบีบคั้นจนตรอกแล้วกำลังจะแสดงฉากสุดท้ายของชีวิตด้วยการพ่ายแพ้ที่ตลาด อะไรนะเหลียวฮว่ากลับมาแล้วหลิวเป้ยตกใจจนนั่งกลับลงไป หัวใจที่โศกเศร้าจมดิ่งลงสู่ก้นเหวในทันที หัวหมุนเวียนวนไปมาคำพูดต่อจากนั้นไม่ได้ยินสักคำขณะนี้ในใจของเขาคงเหลือเพียงความคิดเดียวทำไมมีแค่เหลียวฮว่าที่กลับมา น้องชายคนที่สองล่ะถูกจับไปหรือตายในสนามรบแล้ว ฝ่าจ้งก็ตกอยู่ในสภาพที่ไม่ชัดเจนเช่นกัน มุ่งหน้าสู่ขาของหลิวเป้ยอยากจะลุกขึ้น พยายามหลายครั้งติดต่อกันแต่ล้มเหลวทั้งหมด ไม่มีทางอื่นเลยที่ต้องเตือนพระเจ้า ฟังนายพลเหลียวห้าพูดก่อนดีกว่า หลิวเป้ยเพิ่งจะมีปฏิกิริยาตอบสนอง รีบพูดว่าใช่ๆให้นายพลเหลียวฮว่ามาทางนี้ เชิญท่านที่ปรึกษาทางทหารมาด้วย เหลียวฮว่าถูกนำตัวมาในไม่ช้า สภาพที่น่าสังเวชทำให้หลิวเป้ยตกใจ ขณะนี้เหลียวฮว่าผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดวิ่น รองเท้าข้างซ้ายพื้นและตัวรองเท้าแยกจากกันทำให้เห็นนิ้วเท้าทั้งห้าของเขาชัดเจน เท้าขวายิ่งแย่ ไม่มีรองเท้าไม่ว่า แม้แต่ขากางเกงก็ขาดไปครึ่งหนึ่ง ขายังมีรอยเลือดหลายเส้น หลิวเป้ยมองแล้วใจหายวูบ เขาเป็นแบบนี้แล้วกวนอูล่ะ กวนอูที่อายุเกือบ60จะทนการทำงานแบบนี้ได้ไหม หลิวเป้ยเดินไปหาเหลียวฮว่าพร้อมคำถาม เตรียมปลอบใจลูกน้องที่ซื่อสัตย์คนนี้ก่อน ใครจะรู้ว่าเหลียวฮว่าเพิ่งเข้ามาก็คุกเข่าลงดังปุ๊บ ร้องไห้โหยหวนว่าท่านมหากษัตริย์ท่านต้องให้ความเป็นธรรมแก่ข้าด้วย หลิวเฟิงเมิ่งตาสองคนโง่นั่นหลิวเป้ยโกรธจัด เจ้าเพิ่งกลับมาก็ฟ้องแล้วหมายความว่ายังไง ตอนนี้เขากังวลอยากรู้สถานการณ์ของกวนอู จะมีกระจิตกระใจสนใจเรื่องอื่นได้ที่ไหน เดินไปหาเหลียวฮว่าอย่างรวดเร็ว จับไหล่เขาแล้วพูดด้วยความตื่นเต้นว่าขุนนางที่รักลุกขึ้นเถิด บอกข้าก่อนว่าสถานการณ์ที่จิงโจวเป็นอย่างไร น้องชายคนที่สองเป็นยังไงบ้าง เหลียวฮว่าพยายามจะลุกขึ้นตามคำสั่ง ลองแล้วไม่สำเร็จ ตอนนี้เขาทั้งเหนื่อยทั้งหิว คุกเข่าอยู่ก็ไม่อยากลุกแล้ว เลยยอมนั่งลงบนพื้นแล้ว พูดว่าท่านมหากษัตริย์วางใจได้ นายพลกวนไม่ได้ตายในสนามรบหรือถูกจับ ได้บุกโจมตีเมืองเจียนเย่ไปแล้วอะไรกันเนี่ย เสียงร้องตะโกนด้วยความตกใจของฝ่าจ้งดังมาจากด้านหลังหลิวเป้ย พูดด้วยความไม่น่าเชื่อว่า บุกโจมตีเจียนเย่ หลิวเป้ยยังไม่ทันตกใจจนเสียสติ ก็ถูกเสียงร้องของฝ่าจ้งปลุกให้ตื่น หันกลับไปเห็นฝ่าจ้งนั่งอยู่แล้ว รีบกลับไปช่วยเขานั่งให้ดี หยิบน้ำถ้วยหนึ่งส่งให้เหลียวฮว่าด้วยตัวเอง แล้วถามด้วยความประหลาดใจว่าจริงเหรอ เป็นไปได้ยังไง เขาจะมีพลังไปโจมตีเจียนเย่จากไหน กองกำลังของกวนอูเดิมก็ไม่มาก ยังถูกกองทัพง่อทรยศและโจมตี หลังจากการโจมตีต่อเนื่องข้างกายคงเหลือไม่ถึง1,000 คน ทหารม้าแค่นี้จะโจมตีเจียนเย่ล้อเล่นหรือเปล่า เหลียวฮว่าดื่มน้ำเสร็จแล้วพูดว่าเป็นแบบนี้ครับ วันนั้นนายพลกวนพาเราข้าออกมาจากตลาด เดิมทีตั้งใจจะถอนกำลังไปหลินจวี่แล้วกลับสู่ชู แต่ถูกคุณชายอันกัวขัดไว้ทันเวลา คุณชายอันกัวกล่าวว่าหลิวเหมิงได้เริ่มรับสั่งแล้ว วางกับดักไว้เต็มไปหมด ถ้าเราไปก็เหมือนเดินเข้าสู่ความตาย ดึงเชือกม้าของนายพลกวนไว้แน่นไม่ให้เขาไป และเสนอแผนการฝ่าล้อม ให้นายพลกวน3กลยุทธ์ กลยุทธ์ล่างคือไปทางเหนือที่หยางกงเสียงหาง พยายามจุดชนวนสงครามระหว่างกองทัพเว่ยและง่อ หาโอกาสหลบหนีท่ามกลางความโกลาหล กลยุทธ์กลางคือไปทางตะวันออกถึงฝั่งแม่น้ำฮั่นแล้วไปทางใต้ตามเส้นทางหัวหยงเต้าถอยไปฉางซาที่จิงหนานยังคงสู้กับกองทัพง่อต่อไปพร้อมรอท่านมหากษัตริย์ยกทัพตะวันออกกลยุทธ์บนคือบุกไปทางตะวันออกที่เจียนเย่แลกบ้านกับซุนกวนข้อมูลนี้มากเกินไปทำให้หลิวเป้ยปวดหัวอึ้งอยู่นานกว่าจะตั้งสติได้พูดออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าหรือว่าซุนกวนเพิ่งยึดเจียงหลิงของเขาไปเขาก็ไปขโมยคำแนะนำของซุนกวนความแค้นของน้องชายคนที่สองเมื่อไหร่หนักขนาดนี้ฝ่าจ้งกลับเหมือนรอคอยมานานจนได้พบคนรู้ใจพูดด้วยความดีใจว่าแผนชั้นยอดจริงๆในสถานการณ์ตอนนั้นลู่เมิ่งคงคิดว่านายพลกวนจะฝ่าวงล้อมกลับสู่ฉู่แน่นอนว่าจะส่งกองกำลังทั้งหมดไปทางตะวันตกเพื่อสกัดกั้นดังนั้นอีก3ด้านก็จะว่างเปล่าโดยเฉพาะทางตะวันออกลู่เมิ่งคิดไม่ถึงแน่ว่านายพลกวนจะในสถานการณ์แบบนั้นโจมตีที่พักของเขาจึงไม่มีทางป้องกันแน่นอนการไปทางตะวันออกดูเหมือนทางตายแต่จริงๆแล้วคือทางรอดหลิวเป้ยค่อยๆย่อยข้อมูลที่น่าตกใจนี้รีบถามว่าดังนั้นน้องชายคนที่สองเลือกกลยุทธ์บนใช่ไหมเหลียวฮว่าตอบว่าไม่ใช่เขาเลือกทั้ง3กลยุทธ์สั่งให้ข้าบุกไปทางเหนือที่เซียงหยางดึงกองทัพง่อไปที่เมืองเซียงหางยังสั่งให้คุณชายปิงเดินทางไปทางใต้ที่จิงหนานตีแบบกองโจรเตรียมสนับสนุนท่านมหากษัตริย์ยกทัพตะวันออกส่วนตัวเขานำทหารที่เหลือโจมตีเจียนเย่ข้ามาจาก3แคว้นตะวันออกขากลับแวะพักสักครู่สังเกตการเคลื่อนไหวของกองทัพง่อพบว่าลู่เมิ่งนำกองทัพชั้นยอดของง่อเดินทางจากหลินจวี่ไปเซียงหยางก่อนแล้วจากเซียงหยางไปฝางหลินเพื่อสกัดกั้นเราความเคลื่อนไหวนี้ทำให้ข้าตกใจจนเหงื่อเย็นวันนั้นถ้าเราฝ่าวงล้อมจากหลินจวี่จริงๆคงตายไม่มีที่ฝังแน่นอนหลิวเป้ยตื่นเต้นจนเหงื่อเต็มหน้าผากฟังจบแล้วพูดด้วยความโล่งใจว่าโชคดีโชคดีโชคดีที่ไม่ได้ไปหลินจวี่แต่น้องชายคนที่สองเหลือคนแค่นั้นจะยึดเจียนเย่ได้ไหมถ้ายึดไม่ได้เขาไม่มีอาหารไม่มีเครื่องดื่มแล้วยังเข้าไปในแดนศัตรูเกรงว่านายพลกวนจะต้องยึดเจียนเย่ได้แน่บางทีตอนนี้อาจจะยึดได้แล้วฝ่าจ้งดวงตาเปล่งประกายแห่งปัญญาพูดอย่างมั่นใจว่าเพราะเขาเลือกจังหวะบุกเจียนเย่นี้ดีมากตอนนี้กองทัพชั้นยอดของง่ออยู่ที่จิงโจวทั้งหมดเจียงตงว่างเปล่าสุดๆซุนกวนกับลู่เมิ่งกำลังยุ่งกับการยึดจิงโจวให้มั่นคงป้องกันท่านมหากษัตริย์ยกทัพตะวันออกและกองทัพเว่ยบุกใต้หัวใจที่ตึงเครียดแทบจะถึงคอไม่มีเวลาสนใจด้านหลังเลยเจียนเย่ไม่เคยเจอสงครามใหญ่ทหารและประชาชนในเมืองไม่มีการป้องกันดังนั้นถ้านายพลกวนสามารถแทรกตัวไปถึงใต้กำแพงเมืองเจียนเย่ได้สำเร็จก็เท่ากับสำเร็จแล้วส่วนกำลังทหารที่ไม่พอก็ไม่ใช่ปัญหาท่านมหากษัตริย์อย่าลืมว่าตอนนายพลกวนบุกเหนือขุนนางหลายคนที่เจียงเป่ยต่างตอบรับเขาถ้าเขารวบรวมคนกลุ่มนี้สามารถรวบรวมทหารได้ 4,000 ถึง 5,000 คนอย่างง่ายดายทหารม้า 4-5,000 คนโจมตีเจียนเย่ในตอนนี้เพียงพอแล้วท่านมหากษัตริย์ถึงจุดนี้ ฝ่าจ้งใบหน้าเผยรอยยิ้มที่ผิดปกติหลิวเป้ยที่ตกใจรีบช่วยนวดหน้าอกเขาและปลอบว่าเสี่ยวจื้อเธอไม่ต้องพูดแล้วหมอหลวงบอกว่าเธอต้องพักผ่อนฝ่าจ้งกลับควงแขนเขาไว้แน่นด้วยความยากลำบากพูดว่าท่านมหากษัตริย์ความสามารถของนายพลกวนเราทุกคนรู้ดีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้เขาคงเข้าเมืองเจียนเย่แล้วซุนกวนและครอบครัวของกองทัพง่อตกอยู่ในมือของเขาแล้วและในเมืองเจียนเย่มีเสบียงเพียงพอนายพลกวนสามารถใช้เสบียงเหล่านี้เกณฑ์ทหารเพิ่มได้นี่คือโอกาสดีที่สุดในการกำจัดง่อตะวันออกขอท่านมหากษัตริย์ยกทัพตะวันออกทันทียึดคืนจิงโจวโจมตีเจียงตงรวมแผ่นดินใต้แม่น้ำแยงซีถ้าแย่กว่านั้นก็สามารถใช้สิ่งนี้บีบให้ซุนกวนถอนตัวจากจิงโจวฟื้นฟูเส้นแบ่งเขตน้ำหอมตอนนี้ความได้เปรียบมาอยู่ในมือเราแล้วโอกาสดีๆแบบนี้พลาดแล้วจะไม่มีอีกท่านมหากษัตริย์และในอนาคตต้องฝึกฝนคุณชายอันกัวให้มากขึ้นในสถานการณ์แบบนั้นยังคิดวิธีโต้กลับได้ตีจุดตายของซุนกวนคุณชายอันกัวช่างเป็นอัจฉริยะจริงฮ่าฮ่าฝ่าจ้งยังพูดไม่จบก็พ่นเลือดออกมาเต็มหน้าของหลิวเป้ยแล้วศีรษะเอียงไปด้านข้างล้มลงอย่างอ่อนแรงหลิวเป้ยเหมือนถูกฟ้าผ่าอึ้งอยู่กับที่แต่เหลียวฮว่าตกใจลุกขึ้นอย่างรวดเร็วมองฝ่าจ้งที่นอนอยู่บนเตียงแล้วงงไปเลยอะไรกันเนี่ยผู้บัญชาการทหารฝ่าจ้งผู้รับคำสั่งจากราชสำนักทำไมจู่ๆก็ล้มลงไปได้เรื่องนี้จะไม่โทษข้าใช่ไหมเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเขาจริงๆฝ่าจ้งป่วยเป็นโรคหัวใจโรคนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรักษาอารมณ์ให้คงที่แต่ข่าวที่เหลียวฮว่านำมาก็ช็อกเกินไปใครได้ยินข่าวแบบนี้ความดันไม่พุ่งได้ไงเมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวสุดเทพของกวนอูที่บุกเจียนเย่ฝ่าจ้งตื่นเต้นจนความดันพุ่งถึง180จะไม่ล้มได้ยังไงเหลียวฮว่ายังไม่หายจากอาการช็อกที่ฝ่าจ้งเสียชีวิตกระทันหันก็เห็นจูกัดเลี่ยงถือพัดขนนกวิ่งมาที่ห้องด้วยความเร็ว100 เมตรจูเก๋อเลี่ยงกำลังทำงานที่สำนักงานได้ยินว่าเหลียวฮว่ากลับมาและได้ข่าวว่าไปที่บ้านของฝ่าจ้งจึงวางงานในมือแล้วรีบมาทันทีรีบมาจนถึงห้องเห็นภาพในห้องแล้วงงไปเลยขณะนี้เหลียวฮว่าดูเหมือนขอทานยืนอยู่ในห้องหลิวเป้ยเต็มไปด้วยเลือดที่หน้ายืนอยู่ข้างเตียงฝ่าจ้งนอนนิ่งอยู่บนเตียงอกไม่ขยับเห็นชัดว่าเสียชีวิตแล้วฉากนี้ดูยังไงก็เหมือนที่เกิดเหตุฆาตกรรมจูกัดเลี่ยงถือพัดขนนกสั่นอยู่นานจึงถามว่าท่านมหากษัตริย์เสี่ยวจื้อตามที่หมอหลวงบอกถ้าฝ่าจ้งพักฟื้นดีๆจะอยู่ได้ถึงปีใหม่ทำไมจู่ๆเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหลิวเป้ยถูกเสียงตะโกนของเขาปลุกให้ตื่นจับไหล่ของฝ่าจ้งเขย่าเขย่าไปนานก็ไม่ตื่นหลิวเป้ยยอมรับความจริงว่าฝ่าจ้งเสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่มีเวลาจะโศกเศร้าดึงจูกัดเลี่ยงมาเล่าเรื่องที่เหลียวฮว่านำมาอย่างรวดเร็วรวมถึงคำสั่งสุดท้ายของฝ่าจ้งเนื้อหาเหล่านี้ข้อมูลเยอะเกินไปจูกัดเลี่ยงถือพัดขนนกคิดอยู่นานกว่าจะเข้าใจการกระทำของนายพลกวนครั้งนี้เป็นเหมือนฝีมือของเทพเจ้าแบบนี้เราสามารถส่งทูตไปพบซุนกวนขอให้เขาถอนตัวจากเจียงหลิงและคืนจิงโจวได้แล้วตอนนี้รังเก่าของซุนกวนและครอบครัวอยู่ในมือของ กวนอู เขาจะไม่ยอมจำนนก็ไม่ได้หลิวเป้ยยิงฟันยิงเหงือกไม่ตอบเขาไม่ต้องการเจรจากับซุนกวนแต่ต้องการมากกว่านั้นเช่นทั้งเจียงตงดังนั้นจึงพูดเลี่ยงไปว่าคำพูดของที่ปรึกษาทางทหารมีเหตุผลแต่การยกทัพตะวันออกยังจำเป็นอย่างน้อยต้องสร้างสถานการณ์ยกทัพตะวันออกสร้างความกดดันให้ซุนกวนจูกัดเลี่ยงเห็นด้วยว่าท่านมหากษัตริย์พูดถูกข้าจะไปเตรียมเสบียงทันทีระดมทหารแต่ท่านมหากษัตริย์การยกทัพตะวันออกครั้งนี้แค่สร้างสถานการณ์อย่าได้บุกไปจริงๆเด็ดขาดการยึดเจียนเย่ถึงจะเป็นโอกาสดีที่สุดในการกำจัดง่อตะวันออกแต่สำหรับโจโฉก็เป็นโอกาสดีเช่นกันถ้าไอ้โจรโจโฉรู้ว่านายพลกวนยึดเจียนเย่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เคลื่อนไหวไอ้โจรโจโฉนั่นสร้างความกดดันให้เรามากเกินไปทำให้หลายเรื่องต้องหยุดชะงักพวกเขารู้ว่าขาดทุนก็ต้องกลืนฟันที่หักลงท้องจูกัดเลี่ยงก็เกลียดซุนกวนที่ขัดขวางการบุกเหนือในช่วงเวลาสำคัญด้วยตัวเองจนอยากกัดฟันด้วยความแค้นแต่ถึงเกลียดก็ต้องอดทนเพราะการเปิดสงครามกับซุนกวนผู้ได้ประโยชน์คือโจโฉหลิวเป้ยปิดตาคิดสักครู่พูดด้วยความเจ็บปวดว่าให้เติ้งจือไปเถอะหลังจากพบซุนกวนแล้วไม่ต้องรีบเจรจาดูทิศทางลมก่อนแล้วค่อยว่ากันให้พี่น้องคนที่สามนำทหารไปรอที่เจียงโจวทันทีข้าจะตามไปทีหลังจางอี้เสร็จสิ้นขุนนางทั้งสองจากไปภายใต้การเผยแพร่โดยเจตนาของทั้งสองข่าวที่กวนอูโจมตีเจียนเย่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วขุนนางของฉู่ฮั่นที่ได้ยินข่าวต่างตกตะลึงต่างพากันถอนหายใจว่ากวนที่สองดุร้ายจริงๆตีโจโฉจนชื่อดังไปทั่วแผ่นดินจีนและในสถานการณ์ที่ถูกพันธมิตรไทยซดยังยกทัพไปถล่มรังของซุนกวนโคตรเจ๋งเลยแม้แต่ฮันซินผู้เกิดมาเก่งก็เล่นกลยุทธ์สุดขีดแบบนี้ไม่ได้หลังจากตะลึงแล้วต่างเริ่มลงมือไม่มีอะไรต้องพูดแล้วกวนอูยึดเจียนเย่แล้วพวกเขาไม่มีทางนั่งอยู่บ้านเฉยๆต้องสร้างสถานการณ์ยกทัพตะวันออกเพื่อแสดงการสนับสนุนพูดอีกอย่างตอนนี้ไม่ใช่พวกเขาที่บัญชาการกวนอูแต่เป็นกวนอูที่บัญชาการพวกเขาพวกเขาต้องร่วมมือกับการเคลื่อนไหวของกวนอูโดยไม่มีเงื่อนไขเมื่อหลิวเป้ยออกคำสั่งเครื่องจักรสงครามของฉู่ฮั่นเริ่มทำงานอีกครั้งคนเจอเรื่องดีจิตใจก็สดชื่นหลังจากได้รับข่าวแน่นอนจากกวนอูโรคของหลิวเป้ยหายอย่างปาฏิหาริย์หลิวเป้ยที่หายดีแล้วไม่รอช้าเตรียมการแค่3 วันสั่งให้จูกัดเลี่ยงอยู่รักษาเฉิงตูนำโจหยุนหวงฉวนและคนสนิทไปเจียงโจวส่วนเสบียงให้ตามมาทีหลังก็พอเดินทางไปทางใต้หลิวเป้ยเดินทาง 7-8 วันถึงเจียงโจวเพิ่งถึงใต้กำแพงเมืองก็เจอจางเฟยที่รีบมาพอดีจางเฟยวิ่งมาหาหลิวเป้ยแล้วพูดตื่นเต้นว่าพี่ใหญ่เรื่องจิงโจวข้าได้ยินมาแล้วพี่สองถล่มรังของซุนกวนโคตรดุเลยพี่ใหญ่บอกมาว่าจะทำยังไงแค่พี่สั่งมาข้าจะบุกออกจากสามโตรกยึดคืนเจียงหลิงทันทีไปเจียนเย่สมทบกับพี่สองจริงๆแล้วพวกเขายังไม่ได้รับข่าวว่ากวนอูยึดเจียนเย่ทุกอย่างเป็นการเดาแต่หลิวเป้ยเชื่อในความสามารถของกวนอูและเชื่อการตัดสินของฝ่าจ้งมากกว่าเชื่อว่าตอนนี้เจียนเย่คงอยู่ในมือของกวนอู แล้ว แต่หลังจากกวนอูยึดเจียนเย่แล้วจะทำอะไร ต้องการให้พวกเขาสนับสนุนยังไงพวกเขาก็ไม่รู้ มองจางเฟยที่ตื่นเต้นหลิวเป้ยยิ้มขมขื่นว่ากองทัพยังไม่พร้อมเสบียงยังต้องใช้เวลารวบรวม ที่สำคัญคือไอ้โจร โจโฉจะต้องออกมาขัดขวางแน่ จือหลงบอกความคิดของเจ้ามา โจหยุนคำนับแล้วพูดว่าข้าคิดว่าเราควรบุกก่อน อย่างน้อยก็บุกออกไปถึงอี้หลิง ยึดเมืองอี้เต้าคืนมาให้ได้ อี้เต้าเป็นประตูสู่เจียงหลิง ยึดอี้เต้าได้ก็บุกเจียงหลิงได้เลย ถ้าถอยก็กลับสู่ฉูได้ทำให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่แพ้ เมืองอี้เต้าสำคัญต่อกองทัพฮั่นมาก ในประวัติศาสตร์สงครามอี้หลิง หลิวเป้ยเพราะยึดอี้เต้าไม่ทัน ถึงถูกลู่ซุนขวางไว้ที่เขาอี้หลิง จนถูกไฟโจมตีจนพินาศ ตอนนี้กวนอูยึดเจียนเย่แล้ว ไม่ว่ากองทัพฮั่นอยากยกทัพตะวันออกกำจัดเจียงตง หรือแค่สร้างสถานการณ์ บีบให้ซุนกวนเซ็นสัญญาใต้กำแพงเมือง ก็ต้องยึดอี้เต้าคืนมา จางเฟยเห็นด้วยว่าข้าสนับสนุนความคิดของจือหลง เราทั้งหมดได้รับข่าวว่าเจียนเย่แตกแล้ว ลู่ซุนที่รักษาอี้เต้าคงได้รับข่าวด้วย แต่ข้าคาดว่าเขาไม่กล้าบอกข่าวนี้กับทหารใต้บังคับบัญชา ข้าจึงแนะนำว่าในระหว่างรอเสบียง ส่งสายลับออกไป กระจายข่าวว่าเจียนเย่แตกอย่างรวดเร็ว ใช้สิ่งนี้ทำลายขวัญทหารของลู่ซุน พอกองทัพและเสบียงมาถึงก็บุกออกจากสามโตรกหลิวเป้ยพยักหน้าแล้วพูดว่า ดี พร้อมกันนั้นส่งทูตไปสืบข่าวจิงโจ ติดต่อตระกูลขุนนางที่จิงโจ ข้าไม่เชื่อว่าซุนกวนเสียรังเก่าไปแล้ว ขุนนางจิงโจ จะยังทำงานให้เขาอยู่ วางแผนเรียบร้อย หลิวเป้ยก็พักอยู่ที่เจียงโจ ทั้งสืบข่าวจิงโจ และรอกองทัพและเสบียงจากด้านหลัง รอไปอีก10 วัน ห่างจากวันที่เหลียวฮว่ากลับมาเกือบ20 วันแล้ว ทุกอย่างเตรียมพร้อมสมบูรณ์ หลิวเป้ยเริ่มเคลื่อนไหว สั่งให้จางเฟยเป็นทัพหน้า นำกองทัพเรือโจมตีอี้เต้า วันนั้นจัดพิธีสาบานตนที่สนามฝึก จางเฟยคำนับหลิวเป้ยแล้วพูดว่าพี่ใหญ่ ข้าไปก่อนนะรอข่าวดีจากข้า ยังพูดไม่จบก็มีคนตะโกนว่าท่านมหากษัตริย์ นายพลโจฉางกลับมาแล้ว นายพลโจฉางกลับมาแล้วหลิวเป้ยตาเบิกกว้าง ตอบด้วยความดีใจว่า พานายพลโจฉางมาที่สนามฝึก คิดด้วยส้นเท้าก็รู้ โจฉางถูกกวนอูส่งกลับมารายงานข่าว ให้ทหารองครักษ์ส่วนตัวอย่างโจฉางส่งข่าวดี แสดงว่ากวนอูให้ความสำคัญกับข่าวนี้มาก รอมานานขนาดนี้ ในที่สุดก็ได้ข่าวแน่นอนจากกวนอู หลิวเป้ยจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง ภายใต้การนำของทหาร โจฉางปรากฏตัวที่สนามฝึกในไม่ช้า หลิวเป่ย จางเฟยและคนอื่นๆ พร้อมกันเงยหน้าดูโจฉาง ต่างตาเบิกกว้างพร้อมกัน โจฉางตอนนี้ดูแย่กว่าเหลียวฮว่าวันนั้นอีก ไม่มีใครในที่นั้นจำโจฉาง ได้ แต่เขาจำหลิวเป้ยได้ วิ่งมาหาหลิวเป้ยแล้วคุกเข่าลงดังปุ๊บ พูดด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความคับข้องใจว่าท่านมหากษัตริย์ กองทัพง่อมันชั่วช้าสุดๆ หลังจากพวกมันข้ามแม่น้ำในชุดขาวฝ่าฝืนกฎ ก็เพิ่มการป้องกันที่ด่านตามทาง ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถผ่านไปได้ จะถูกทหารยามตรวจสอบอย่างเข้มงวด ข้าทางนี้ลำบากมาก เกือบไม่ได้เจอท่านแล้วหลิวเป้ยเจ้าเด็กนี่ ไม่รู้หรือว่าข้ากังวลอะไรที่สุด ข้ารู้ว่าเจ้าเหนื่อย แต่เจ้าจะบอกข่าวของน้องชายคนที่สองให้ข้าก่อนได้ไหม แล้วค่อยบ่นหลิวเป้ยหมดหนทางต้องพูดเดินไปหาโจฉางไม่รังเกียจความสกปรกพยุงเขาขึ้นแล้วปลอบว่าไม่เป็นไรแล้วถึงบ้านแล้วทุกอย่างผ่านไปแล้วว่าแต่น้องชายคนที่สองเป็นยังไงบ้างโจฉางเช็ดน้ำตาแล้วพูดว่านายพลกวนยึดเมืองเจียนเย่ได้สำเร็จแล้วเขาขอให้ท่านมหากษัตริย์อย่ายกทัพตะวันออกนำทัพบุกเหนือที่กวนจงทันทีตะโกนให้หลิวเป้ยบุกเหนือที่กวนจงตอนนี้เจ้าถูกขังอยู่ในเมืองเจียนเย่ถูกล้อม3ชั้นใน3ชั้นนอกขึ้นสวรรค์ไม่ได้ลงดินก็ไม่มีทางแต่ไม่ให้ข้าไปช่วยเจ้ากลับให้ข้าบุกโจมตีกวนจงหลิวเป่ยถูกการเคลื่อนไหวสุดแปลกของกวนอูทำให้ช็อกอีกครั้งไอ้หน้าดำนี่ทำไมยิ่งแก่ยิ่งบ้านี่มันโง่ชัดๆหลิวเป้ยโกรธจนอยากด่าคำพูดถึงปากแล้วนึกอะไรได้รีบหันไปสังเกตยืนยันว่าไม่มีทหารยามใกล้ๆได้ยินจับมือโจฉางแล้วพูดว่าไปขอยืมที่คุยหน่อยแล้วสั่งให้กองทัพรออยู่ที่เดิมดึงโจฉางไปที่กองบัญชาการกลางสั่งให้แม่ทัพเฉินเต้าเฝ้าประตูด้วยตัวเองห้ามใครเข้าใกล้แล้วถามโจฉางว่าเล่าคำพูดเดิมของน้องชายคนที่สองให้ข้าฟังอีกครั้งหลิวแก่เป็นจักรพรรดิที่มาจากรากหญ้าคลื่นลมอะไรบ้างที่เขาไม่เคยเจอแม้จะตกใจกับการเคลื่อนไหวของกวนอูแต่ก็ตระหนักถึงจุดมุ่งหมายของกวนอูและข้อดีของการบุกกวนจงได้อย่างรวดเร็วรีบดึงโจฉางเข้าไปในเต็นท์เพื่อถามรายละเอียดขณะถามก็จ้องตาโจฉางเขม็งหายใจตื่นเต้นจนเร็วขึ้นเพราะข้อเสนอของกวนอูดีเกินไปตอนนี้รวมถึงโจโฉและซุนกวนสายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่เจียนเย่โจโฉที่ได้รับข่าวคงเริ่มรวบรวมเสบียงและทหารเพื่อบุกใต้ดังนั้นกวนจงก็จะว่างเปล่าการบุกเหนือที่กวนจงตอนนี้เหมือนกับวันที่กวนอูบุกเจียนเย่การวางแผนในวังยังละเอียดกว่าการบุกกวนจงเพราะถ้าบุกเหนือล้มเหลวเขายังถอยได้แต่กวนอูไม่มีทางถอยน้องชายคนที่สองอยากใช้ชีวิตของเขาสร้างโอกาสบุกเหนือให้ข้าโจแวร์เฮาส์บอกว่านี่คือคำแนะนำของเจ้าชายอันกัวเจ้าชายอันกัวกล่าวว่าให้ใช้เจียงยีเพื่อต้านทานเว่ยและง่อทั้งหมดมาที่นี่แบบนี้กวนจงจะว่างเปล่าท่านมหากษัตริย์บุกเหนือก็จะได้ผลครึ่งหนึ่งด้วยความพยายามครึ่งเดียวพอโจโฉ รู้ตัวกว่าจะไปช่วยกวนจงก็สายไปแล้วนายพลบอกว่าในเมืองเจียนเย่มีเสบียงเพียงพอแม้ทัพเว่ยและง่อจะโจมตีพร้อมกันเขาก็มั่นใจว่าจะยันได้1 ปีครึ่งขอท่านมหากษัตริย์อย่าพลาดโอกาสนี้อย่าห่วงเขาบุกเหนืออย่างสบายใจหลิวเป้ยพยักหน้าแล้วตะโกนว่าพานายพลโจไปพักผ่อนส่งโจฉางออกไปหลิวเป้ยมองไปที่จางเฟยโจยุนหงฉวนและคนอื่นๆถามว่าพวกเจ้าคิดยังไงจางเฟยพูดทันทีว่ากวนจงว่างเปล่าจริงแต่สถานการณ์ของพี่สองอันตรายเกินไปถ้าเราไม่ไปช่วยเขาจะยันไหวไหมโจยุนคิดแล้วพูดว่าเจียนเย่เป็นเมืองหลวงที่ซุนกวนดูแลเองยันได้1 ปีครึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเวลานานขนาดนี้เพียงพอให้เรายึดกวนจงพอยึดกวนจงแล้วค่อยเจรจากับซุนกวนก็ไม่ใช่เรื่องแย่ถ้ายังยกทัพตะวันออกต่ออาจทำให้โจโฉออกมาขัดขวางได้ง่ายสถานการณ์อาจมีตัวแปรเพิ่มขึ้นสุดท้ายอาจทำร้าย นายพลกวนหวงชวนเสริมว่าข้าสนับสนุนความเห็นของนายพลจือหลง ตัวแปรใหญ่สุดตอนนี้คือซุนกวน เราไม่ควรบีบซุนกวนมากเกินไป ไม่เช่นนั้นเขาอาจยอมจำนนต่อโจโฉยามสิ้นหวัง เราก็จะกลายเป็นดีใจจนเกินไปแล้วเสียใจ ถ้าถอยลงมาให้เตียวโจชั่วคราวกับซุนกวน เขายังคงครองเจียงตงส่วนใหญ่ และซุนกวนที่ได้จิงโจจะไม่ยอมจำนนแน่นอน ถ้าเขาไม่ยอมจำนน ก็จะช่วยเราดึงกำลังบางส่วนของโจโฉสนับสนุนการบุกเหนือของเรา แต่เพื่อป้องกันไม่ให้โจโฉ รู้ตัว หรือซุนกวนรู้แล้วมาขัดขวางเรา ถ้าทางยกทัพตะวันออกยังต้องทำข้าแนะนำให้ยกทัพตะวันออกโจมตีอี้เต้าอี้หลิงต่อ แต่ไม่ต้องโจมตีเมืองอี้เต้า กองทัพตั้งค่ายที่อี้หลิง สร้างสถานการณ์ยกทัพตะวันออกก็พอ อย่าบีบซุนกวนจนเกินไปหลิวเป้ยคิดแล้วพูดว่าหวงฉวนคำพูดของเจ้าสมเหตุสมผล แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ควรฟังความเห็นของที่ปรึกษาทางทหาร ที่ปรึกษาทางทหารรีบมาที่เจียงโจวพูดได้ครึ่งเดียว จู่ๆหยุดแล้วคิดสักพักเปลี่ยนคำพูดว่าช่างเถอะ ให้ทูตกลับไปแจ้งที่ปรึกษาทางทหาร ที่ปรึกษาทางทหารจะรีบมาที่นี่เสียเวลาเกินไปข้าจะกลับเฉิงตูไปหาที่ปรึกษาทางทหารเพื่อปรึกษาด้วยตัวเอง พวกเจ้าดำเนินการตามแผนเดิมโจมตีอี้เต้าอี้หลิงต่อ รอข้าที่อี้หลิงก็พอทุกคนคำนับแล้วลากลับ จางเฟยอยู่นานสุด รอจนทุกคนไปหมดแล้ว พูดด้วยความกังวลว่าพี่ใหญ่ ถ้าเราบุกเหนือจริงๆ พี่สองจะทำยังไง เขาจะทนได้ไหม สถานการณ์ของกวนอูอันตรายเกินไป รอบด้านเต็มไปด้วยศัตรู และสิ่งที่เขาพึ่งพาได้มีแค่เมืองเจียนเย่ สถานการณ์ที่ถูกล้อม10 ด้าน ไม่ต้องพูดถึงการเผชิญหน้า แค่ฟังก็รู้สึกขนลุกแล้วหลิวเป้ยยิ้มขมขื่นว่าที่เจ้าพูดข้าเข้าใจหมด แต่หวงฉวนพูดถูก ถ้าเรายังยกทัพตะวันออกต่อ บีบให้ซุนกวนไปหา โจโฉ หยุนฉางก็จะตายไม่มีที่ฝังจริงๆ ตอนนี้มีแค่ซุนกวนกับโจโฉยังคงต่อสู้กัน หยุนฉางถึงจะมีโอกาสเอาตัวรอดในรอยแยกระหว่างทั้งสอง และยันได้นานขึ้น ดังนั้นการยกทัพตะวันออกต่อ ไม่ช่วยหยุนฉาง ได้ อาจทำให้หยุนฉางตายได้ ในทางกลับกันหยุดยกทัพตะวันออกแล้วบุกเหนือ ล้อมเว่ยช่วยเจ้า อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการช่วยหยุนฉาง เข้าใจแบบนี้ไหม เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะเกินไป จางเฟยคิดจนปวดหัว ตบหัวแล้วพูดว่าช่างมัน ข้าเชื่อว่าพี่ใหญ่จะไม่ทำร้ายพี่สอง ข้าไปเตรียมยกทัพแล้ว เห็นเขาจะไปหลิวเป้ยรีบดึงเขาไว้แล้วยิ้มว่าน้องสาม เรื่องเมื่อกี้พี่ต้องชมเจ้า เจ้าอยู่ที่สนามฝึก ได้ยินข่าวว่าน้องสองให้เราบุกเหนือ แต่ไม่ตะโกนออกมา ปาฏิหาริย์เลยวันนี้ทนได้ยังไง เสียงของจางเฟยดังจนขัดสะพานต่างอย่างได้ ตะโกนทีหนึ่งทั้งสนามฝึกได้ยิน ตอนนั้นที่สนามฝึกมีทหารมากมาย ต้องมีสายลับของเว่ยและงอแน่ ถ้าจางเฟยตะโกนจริงๆ กระจายข่าวเรื่องขอให้บุกเหนือออกไป พวกเขาก็ไม่ต้องบุกเหนือแล้ว เตรียม สู้ตายกับซุนกวน เลย จางเฟยได้ยินแล้วงงสักพักลูบหัวแล้วยิ้มโง่ว่าไม่ได้ทน แต่ข่าวนี้ช็อกเกินไปข้าตั้งสติไม่ทัน พอตั้งสติได้พี่ก็พาเข้าเต็นท์แล้วข้าได้แต่ตามมาหลิวเป้ยถึงกับพูดไม่ออก ตบไหล่เขาแล้วยิ้มว่าไปเตรียมยกทัพเถอะ เรื่องบุกเหนือต้องเก็บเป็นความลับนะ จางเฟยดีใจจนจากไปอย่างร่าเริงทำการระดมพลก่อนรบที่สนามฝึกอย่างง่ายๆ แล้วรีบนำกองทัพไปอี้เต้าทันที หลิวเป้ยก็ไม่รอช้า ขี่ม้าเร็ว รีบไปเฉิงตูเพื่อปรึกษาจูกัดเลี่ยง เรื่องใหญ่แบบนี้ไม่ถามความเห็นของจูกัดเลี่ยง เขาไม่สบายใจ ครั้งนี้หลิวเป้ยพาเฉินเต้าและทหารยามแค่10 กว่าคน ใช้เวลาแค่2 วันก็กลับถึงเฉิงตูไม่กลับวัง แต่ไปตรงที่บ้านของจูกัดเลี่ยง จูกัดเลี่ยงได้ข่าวแล้วรีบออกมาต้อนรับ ถามด้วยความแปลกใจว่าท่านมหากษัตริย์กลับมาทำไมกระทันหัน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เข้าไปคุยข้างในหลิวเป้ยดึงเขาเข้าไปในห้องโถง ตรวจดูว่าไม่มีคนแอบฟัง แล้วเล่าข่าวที่กวนอูส่งมาอีกครั้ง จูกัดเลี่ยงตกตะลึงจนตาเบิกกว้างเช่นกัน อึ้งอยู่นานกว่าจะตั้งสติได้ เดินไปมาแล้วพูดว่าดีมาก ไม่ว่าจะยังไงศัตรูตัวใหญ่ที่สุดของเราคือโจโฉเสมอ ถ้ายึดกวนจงได้ ให้จิงโจกับซุนกวนชั่วคราวก็ไม่เป็นไร ซุนกวนถึงได้จิงโจ ก็ไม่สามารถสร้างภัยคุกคามร้ายแรงต่อเราได้ แต่โจโฉไม่เหมือนกันฆ่าเราได้ตลอดเวลา แต่ถ้าทางนี้ใหญ่เกินไป เรื่องนี้ต้องวางแผนให้ดี ระหว่างพูด สมองของจูกัดเลี่ยงก็ผุดแผนการทำให้ซุนกวน สับสน โจโฉและยึดกวนจงในโอกาสนี้ จูกัดมังกรขาดแค่แนวคิดไม่ใช่สติปัญญา แค่เจาะกระดาษหน้าต่างนั้น เขาก็สามารถยกตัวอย่างได้3หรือยกตัวอย่างได้10เล่าแผนบุกเหนือให้หลิวเป้ยฟังจบ จูกัดเลี่ยงชื่นชมจากใจว่าบุกเจียนเย่ก่อน แล้วบุกเหนือที่กวนจง ไอเดียของเจ้าชายอันกวกนี่มันจริงๆแล้วก็คิดอะไรขึ้นมาได้มากมายจริงๆ